หลายคนสงสัยว่า ระหว่างศีล 5 ข้อ ศีลข้อใดบาปแรงที่สุด บางคนคิดว่าการฆ่าคือหนักสุด บางคนคิดว่าการผิดลูกผิดเมียคนอื่นแรงที่สุด แต่ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหลุดบาป วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกคำถามที่ใครๆก็สงสัย แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าตอบให้ชัดเจน นั่นคือ ศีลข้อใดในศีล 5 ที่ร้ายแรงที่สุด หลายคนรู้จักศีล 5 ท่องได้ขึ้นใจว่า 1. ไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักทรัพย์ 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม 4. ไม่พูดเท็จ 5. ไม่ดื่มสุรา แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆ คนมักคิดว่าบางข้อเล็ก บางข้อใหญ่ บางข้อทำได้บาปน้อย บางข้อทำได้บาปมาก แต่ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างลึกซึ้งว่า ศีลแต่ละข้อมีผลกรรมแตกต่างกัน และทุกข้อมีความร้ายแรงในมุมของมันเอง ในช่วงแรกนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยศีลข้อที่ 1 คือปาณาติปาตาเวรมณี หรือการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การฆ่านับเป็นบาปที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าหนักที่สุดในบรรดาศีล 5 เพราะเป็นการทำลายชีวิตโดยตรง ซึ่งชีวิตคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในสังสารวัฏ พระพุทธองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายรักสุข เกลียดทุกข์ รักชีวิต เกลียดความตาย ฉะนั้นอย่าได้ฆ่า อย่าได้ให้ผู้อื่นฆ่า เพราะทุกชีวิตมีความรักตัวกลัวตายเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ การฆ่าจึงไม่เพียงทำร้ายร่างกาย แต่ทำร้ายจิตวิญญาณ ทำลายโอกาสแห่งการเจริญเติบโตของวิญญาณนั้นๆ ผลกรรมของการฆ่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นสิ่งที่นำไปสู่นรกภูมิได้โดยตรง โดยเฉพาะการฆ่าด้วยเจตนาแรงกล้า ยิ่งฆ่ามนุษย์ ผลกรรมยิ่งหนัก และถ้าเป็นการฆ่าพ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ หรือทำให้พระพุทธเจ้าหลั่งโลหิต นั่นคืออนันตริยกรรม กรรมหนักที่ส่งผลทันทีโดยไม่รอชาติหน้า ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่ามากมายถึงคนที่ก่อกรรมด้วยการฆ่า แล้วต้องไปตกนรกขุมลึก เช่นเรื่องของพระเจ้าวิทูธภะ ที่ยกทัพไปฆ่าล้างเผ่าศากยะ เพราะความแค้นผลคือสิ้นพระชนในสงครามและไปตกนรกทันที หรือเรื่องของนักล่าสัตว์ที่ฆ่าสัตว์เป็นอาชีพ ตายแล้วกลายเป็นเปรตตลอดกาล ผลของการฆ่าไม่ได้หยุดแค่ในนรก บางครั้งยังส่งผลให้ในภพชาติต่อๆมา ผู้ที่เคยฆ่าสัตว์มักมีอายุสั้น เจ็บป่วยง่าย ถูกเบียดเบียน หรือถูกรังแกบ่อยๆ เพราะเป็นผลของการทำลายชีวิตผู้อื่นในอดีต ตัวอย่างใกล้ตัวก็มี คนที่ชอบฆ่าสัตว์เล็กๆ เช่น ยุง มด ปลวก แม้ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ถ้าทำด้วยใจโกรธเกลียดแรงๆ ผลกรรมก็สะสมเรื่อยๆ จนกลายเป็นพลังบาปที่หน่วงถ่วงจิตในยามใกล้ตาย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ศีลข้อแรกนี้สำคัญที่สุด ถ้ารักษาไว้ได้จะเป็นเกราะป้องกันชีวิตให้ปลอดภัยและมีความสงบเย็น แต่ถ้าล่วงละเมิดจะเป็นการเปิดประตูบาปที่ร้ายแรงที่สุดในบรรดาศีลห้า ดังนั้น หากถามว่า ศีลข้อใดร้ายแรงที่สุด ในแง่ของการทำให้ชีวิตตกต่ำเร็วที่สุดคำตอบตรงไปตรงมาคือ ศีลข้อที่ 1 การฆ่าสัตว์ เพราะเป็นรากฐานของการทำลายชีวิต และเป็นเหตุให้วิญญาณตกลงสู่อบายภูมิทันที ในช่วงถัดไป เราจะมาดูศีลข้อที่ 2 คือการลักทรัพย์ ว่ามีผลกรรมร้ายแรงอย่างไร และทำไมบางครั้งการขโมยแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจนำไปสู่ผลกรรมใหญ่ในอนาคต
ในช่วงแรก เราได้พูดถึงศีลข้อแรกคือการฆ่าสัตว์ ซึ่งถือว่าร้ายแรงที่สุด เพราะเป็นการทำลายชีวิตโดยตรง คราวนี้เราจะมาพูดถึงศีลข้อที่สองคือ อทินนาทานาเวรมณี หรือการงดเว้นจากการลักทรัพย์ ศีลข้อนี้หมายถึงการไม่หยิบเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กน้อยหรือของใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการขโมย การฉกฉวย การฉ้อโกง หรือแม้แต่การใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาของที่ไม่ควรเป็นของเราไป การลักทรัพย์ถือว่าเป็นบาป เพราะเป็นการเบียดเบียนสิทธิของผู้อื่น และทำให้ผู้อื่นเสียใจ สูญเสีย หรือเดือดร้อน พระพุทธเจ้าตรัสว่าการลักทรัพย์ ทำให้เกิดผลกรรมคือ การได้เกิดมาในภพชาติที่ยากจน ขัดสน และแม้ในภพปัจจุบัน ก็มักจะเผชิญกับการสูญเสียอยู่เสมอ คนที่เคยลักทรัพย์มากๆในชาติก่อน มักจะเกิดมาในครอบครัวยากจน ขาดปัจจัยในการเลี้ยงชีพ และมักต้องเจอกับการถูกโกง หรือถูกเอาเปรียบเป็นการตอบแทน ในพระไตรปิฎก มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง ที่เคยเป็นโจร คอยปล้นสะดมผู้คนอยู่เสมอ เมื่อเสียชีวิตแล้วก็ไปเกิดในนรกภูมิ ต้องทนทุกข์กับการถูกทรมานด้วยการหิวโหย และการแย่งชิงตลอดเวลา เพราะความโลภและการเบียดเบียนที่เคยทำไว้ไม่อาจหายไปไหน ในชีวิตจริง เราเห็นผลของศีลข้อ 2 นี้ชัดเจน คนที่ชอบลักเล็กขโมยน้อย แม้จะได้ของมา แต่ไม่นานก็มักจะเสียของที่ใหญ่กว่า คนที่โกง แม้จะรวยในระยะสั้น แต่สุดท้ายมักจะถูกเปิดโปงและสูญเสียทุกสิ่ง ผลกรรมของการลักทรัพย์จึงไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรม แต่เป็นกฎของเหตุและผลที่แน่นอน ทุกการลักทรัพย์ยังทำให้จิตใจสกปรก และขาดความสงบ เพราะเมื่อได้ของมาอย่างไม่ชอบธรรม ใจจะไม่เคยมีความสุขที่แท้จริง คนที่ลักทรัพย์มากๆ มักมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง กลัวถูกจับได้ กลัวถูกแย่งกลับไป กลายเป็นความทุกข์ที่กัดกินหัวใจ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การไม่ลักทรัพย์คือความมั่นคงแห่งชีวิต เพราะเมื่อเราไม่เบียดเบียนใคร เราจะมีความสุขที่แท้จริงจากความซื่อสัตย์สุจริต บุญจากการไม่ลักทรัพย์คือความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง และความสุขที่ไม่มีความกลัวเจือปน อย่างไรก็ตาม ถ้าถามว่าศีลข้อที่ 2 นี้ร้ายแรงที่สุดหรือไม่ คำตอบคือไม่ถึงกับหนักเท่าการฆ่าสัตว์ แต่ก็มีความร้ายแรงในแบบของมันเอง เพราะการลักทรัพย์เป็นการทำลายความไว้วางใจในสังคม และทำให้เกิดความระส่ำระสาย เป็นบาปที่กินลึก และส่งผลต่อทั้งชีวิตปัจจุบันและอนาคต ดังนั้น หากคุณเคยลักทรัพย์หรือเคยโกงแม้เพียงเล็กน้อย จงอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก เพราะทุกการลักคือการเพาะเมล็ดแห่งความยากจนและความสูญเสียในอนาคต และถ้าคุณกำลังรักษาศีลอยู่ ศีลข้อนี้คือเกราะที่จะปกป้องคุณไม่ให้ต้องเจอกับความขัดสนในภพหน้า ในช่วงถัดไป เราจะไปดูกันต่อที่ศีลข้อที่ 3 การประพฤติผิดในกาม ว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่า บาปข้อนี้เป็นบาปที่เผาผลาญใจ และอาจทำให้เกิดหายนะทั้งครอบครัวและตระกูล
ศีลข้อที่ 3 คือ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี หรือการงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ศีลข้อนี้หลายคนมองว่าไม่ร้ายแรงเท่าการฆ่าหรือการลัก เพราะไม่เห็นว่ามีการทำร้ายใครตรงๆ แต่แท้จริงแล้ว นี่คือศีลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นไฟที่เผาผลาญใจ เพราะความผิดในกามสร้างบาปที่กัดกินจิตอย่างต่อเนื่อง และส่งผลกระทบกว้างไกลกว่าที่คิด การประพฤติผิดในกาม หมายถึงการล่วงละเมิดคู่ครองของผู้อื่น การล่วงละเมิดผู้ที่อยู่ในความดูแล หรือการล่วงเกินที่ไม่ถูกต้องตามธรรม ไม่ว่าด้วยความลุ่มหลง ความอยากได้ หรือความเห็นแก่ตัว การทำผิดเช่นนี้ ไม่เพียงทำร้ายผู้ที่ถูกล่วงละเมิด แต่ยังทำลายครอบครัว ทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจ และสร้างเวรกรรมที่ยากจะลบ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความใคร่เปรียบเหมือนไฟที่เผาไม่รู้จบ ผู้ที่ปล่อยใจให้จมไปกับกามคุณ จะไม่มีวันอิ่ม ไม่มีวันพอ และยิ่งทำผิดในกามมากเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งถูกไฟนี้เผาผลาญมากเท่านั้น ผลกรรมที่ตามมาคือ การเกิดในภพชาติที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทางใจ ชีวิตคู่ไม่มั่นคง ครอบครัวแตกแยก และมักถูกหักหลังในรัก ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่ง ที่แอบลักลอบกับภรรยาของผู้อื่น ผลกรรมทำให้เมื่อเสียชีวิตไป เขาต้องไปเกิดเป็นเปรตที่ถูกไฟกามเผาอยู่ตลอดเวลา หิวกระหายไม่รู้จบ เพราะใจที่เต็มไปด้วยความอยากไม่รู้พอ
ในชีวิตปัจจุบัน เราก็เห็นผลของศีลข้อนี้ชัดเจน ครอบครัวจำนวนมาก พังเพราะการนอกใจ คนจำนวนมากต้องเผชิญกับความทุกข์ใจจนถึงขั้นฆ่าตัวตาย เพราะถูกทำร้ายจากการผิดในกาม ความทุกข์ที่เกิดจากบาปข้อนี้ไม่ได้จบลงแค่ตัวผู้ทำ แต่ลามไปถึงคนรอบข้างอย่างกว้างขวาง ที่สำคัญ การผิดในกามยังทำให้จิตเศร้าหมองอย่างต่อเนื่อง ต่างจากการลักหรือการฆ่าที่เป็นการกระทำจบไปครั้งหนึ่ง แต่ความผิดในกามทำให้ใจจมอยู่ในความลุ่มหลงซ้ำๆไม่รู้จบ ส่งผลให้จิตขุ่นมัวอยู่เสมอ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดรักษากามบริสุทธิ์ ผู้นั้นย่อมมีความสุขมากในโลกนี้และโลกหน้า ตรงกันข้าม ผู้ที่ผิดในกามแม้เพียงเล็กน้อย ใจก็จะเต็มไปด้วยความกลัว ความหวาดระแวง และความรู้สึกผิดที่กัดกินอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น ศีลข้อที่ 3 นี้ แม้อาจไม่หนักเท่าการฆ่า แต่ก็เป็นบาปที่เผาผลาญใจได้ยาวนานและทำให้เกิดผลกรรมที่ยืดเยื้อทั้งในปัจจุบันและอนาคต ถ้าถามว่า ศีลข้อที่ 3 นี้ ร้ายแรงที่สุดหรือไม่ คำตอบคือ ไม่ถึงขั้นเป็นอนันตริยกรรม เหมือนการฆ่าพ่อแม่ หรือพระอรหันต์ แต่ก็เป็นบาปที่เผาผลาญทั้งใจและชีวิตครอบครัวได้ รุนแรงที่สุดในบรรดาศีลห้า ในช่วงถัดไป เราจะไปดูศีลข้อที่ 4 คือการพูดเท็จว่าทำไมพระพุทธเจ้าตรัสว่าคำพูดโกหกเพียงคำเดียว สามารถสร้างเวรกรรมได้ใหญ่หลวง และอาจทำให้ผู้พูดต้องรับผลร้ายอย่างคาดไม่ถึง
เราพูดถึงศีลข้อที่ 3 ไปแล้ว ว่าคือไฟกามที่เผาผลาญใจ คราวนี้มาดูศีลข้อที่ 4 คือมุสาวาทา เวรมณี หรือการงดเว้นจากการพูดเท็จ การพูดเท็จเป็นเรื่องที่หลายคนอาจคิดว่าไม่ร้ายแรง เพราะคำโกหกบางครั้งดูเหมือนเล็กน้อย พูดเพื่อเอาตัวรอด หรือเพื่อไม่ให้ใครเสียใจ แต่แท้จริงแล้ว การพูดเท็จคือการบิดเบือนความจริง และความจริงคือรากฐานของโลก ถ้าโลกไม่มีความจริง ทุกสิ่งจะล่มสลายลงอย่างช้าๆ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความจริงคือรากฐานของศีลธรรม คนที่พูดเท็จบ่อยๆ จะทำลายความน่าเชื่อถือของตนเอง และเมื่อความจริงถูกทำลาย ความไว้วางใจจากผู้อื่นก็จะหายไป คนคนนั้นจะกลายเป็นผู้ที่ไม่มีที่พึ่ง ไม่มีใครกล้าเชื่อถือ และผลกรรมจะย้อนกลับมาในรูปแบบของการถูกหลอก ถูกโกง ถูกหักหลัง ในพระไตรปิฎกมีเรื่องของพระเทวทัตที่เคยหลอกลวง และวางแผนบิดเบือน เพื่อทำลายพระพุทธเจ้า ผลคือ พระเทวทัตต้องจมลงสู่อเวจีมหานรก ทันทีหลังสิ้นชีวิต เพราะคำโกหกที่สร้างขึ้นด้วยเจตนาร้ายแรง และเป็นการโกหก เพื่อทำลายพระศาสนา ผลกรรมจากการโกหก ไม่ใช่แค่เสียความเชื่อถือ แต่ยังทำให้ในภพหน้า เกิดมาเป็นคนปัญญาทึบ พูดอะไรคนไม่เชื่อฟัง ถูกคนหาว่าโกหก แม้ในเรื่องจริง และมักต้องเผชิญกับการถูกเข้าใจผิดอยู่เสมอ การพูดเท็จยังมีระดับความร้ายแรงแตกต่างกันไป การโกหกเล็กๆ เพื่อเอาตัวรอด แม้จะไม่รุนแรงเท่าการโกหกที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน แต่ทุกคำล้วนเป็นการสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งบาป เมื่อสะสมมากขึ้น ก็จะกลายเป็นกรรมใหญ่ในที่สุด ที่สำคัญ การพูดเท็จยังทำให้ใจเศร้าหมอง เพราะทุกครั้งที่โกหก ใจจะเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกจับได้ เต็มไปด้วยความหวาดระแวงไม่ต่างอะไรจากนักโทษ ที่ต้องคอยหลบเลี่ยงการถูกเปิดโปง ความทุกข์ทางใจนี้คือผลกรรมทันตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดพูดความจริง ผู้นั้นย่อมไม่หวั่นไหว
นั่นหมายความว่า ความจริงคือเกราะที่ทำให้ชีวิตมั่นคง คนที่รักษาศีลข้อ 4 ได้ จะเป็นผู้ที่มีอำนาจทางใจสูง คำพูดมีน้ำหนัก และได้รับความเชื่อถือจากผู้คนมากมาย ดังนั้น หากถามว่าศีลข้อที่ 4 นี้ ร้ายแรงที่สุดหรือไม่ คำตอบคือ แม้ไม่รุนแรงถึงขั้นอนันตริยกรรม แต่เป็นบาปที่ทำลายสังคมอย่างช้าๆ เพราะเมื่อคำโกหกแพร่หลาย ความเชื่อใจก็หายไป และโลกก็จะเต็มไปด้วยความระแวง ศีลข้อนี้จึงเป็นรากฐานของความจริงในโลก ถ้าใครรักษาได้ จะมีชีวิตที่มั่นคง แต่ถ้าผู้ใดละเมิด ก็จะจมอยู่กับความไม่แน่นอน และความกลัวตลอดไป ในช่วงถัดไป เราจะพูดถึงศีลข้อสุดท้าย คือศีลข้อที่ 5 การดื่มสุราและของมึนเมา ว่าทำไมพระพุทธเจ้า ถึงเตือนว่า บาปข้อนี้แม้จะดูเล็กน้อย แต่กลับเป็นประตู ที่เปิดทางให้บาปทุกข้อเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุด
ศีลข้อสุดท้ายคือ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี หรือการงดเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมาที่ทำให้ขาดสติ หลายคนเมื่อฟังถึงศีลห้ามักมองว่าศีลข้อนี้เบาที่สุด เป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะคิดว่าแค่ดื่มเล็กน้อยไม่เป็นไร ไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ ไม่ได้ไปขโมยของ หรือทำผิดในกาม แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ศีลข้อ 5 นี้เป็นประตูแห่งบาป เพราะเมื่อสติหลุด การรักษาศีลข้ออื่น ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ ลองสังเกตดูว่า คนที่ฆ่าก็มักเกิดจากความเมามาย คนที่ลักทรัพย์ ก็มักเกิดจากความขาดสติ คนที่ผิดในกาม ก็มักเกิดจากความลุ่มหลงในขณะที่เมา และแม้กระทั่งคำโกหก คำหยาบ หรือการสร้างเวรกรรมมากมาย ก็มักเกิดในเวลาที่สติไม่สมบูรณ์ การดื่มสุราจึงเป็นการเปิดประตูให้บาปทั้งสี่ข้อแรก ไหลเข้ามาได้ง่ายที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดดื่มของมึนเมา ผู้นั้นย่อมประมาท ผู้ประมาทแล้วย่อมพลาดพลั้ง ผู้พลาดพลั้งแล้ว ย่อมถึงความพินาศ คำสอนนี้ชี้ชัดว่า สุราเป็นเหตุแห่งความประมาท และความประมาทคือทางนำไปสู่นรก ในพระไตรปิฎกมีเรื่องของชายคนหนึ่งที่ดื่มสุราเมามาย จนทำให้ตนเองพลาดฆ่าภรรยาโดยไม่ตั้งใจ ผลคือไม่เพียงทำบาปจากการเมา แต่ยังทำบาปจากการฆ่า และสุดท้ายชีวิตต้องตกต่ำเพราะการขาดสติในช่วงสั้นๆเท่านั้น ผลกรรมของการดื่มสุรานั้นชัดเจน ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ในโลกนี้ คนที่ดื่มมากมักพบกับโรคภัย เจ็บป่วย เสียทรัพย์สิน ทำลายความสัมพันธ์ และเสียโอกาสสำคัญในชีวิต ส่วนในโลกหน้า บุญที่ทำไว้จะถูกบังด้วยความเมา จนไม่สามารถนึกถึงกรรมดีได้ในยามตาย ทำให้วิญญาณตกต่ำได้ง่ายขึ้น ถ้าถามว่า ศีลข้อใดร้ายแรงที่สุด คำตอบคือ มันอาจไม่ร้ายแรงที่สุดในเชิงของผลกรรมโดยตรงแบบการฆ่า แต่เป็นศีลที่อันตรายที่สุด ในแง่ของการเปิดทางให้บาปข้ออื่นเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุด ถ้าไม่มีสุรา คนก็ยังพอควบคุมใจไม่ให้ทำบาปหนัก แต่เมื่อมีสุราทุกอย่างก็พัง ดังนั้น ถ้าใครคิดว่าศีลข้อ 5 นี้ไม่สำคัญ ขอบอกว่าคุณกำลังเข้าใจผิด เพราะนี่คือด่านแรกที่ทำให้คนสูญเสียสติ และการสูญเสียสติ คือการสูญเสียทุกสิ่ง เมื่อเราสำรวจศีลทั้ง 5 แล้ว จะเห็นชัดเจนว่าทุกข้อมีความร้ายแรงในแบบของมันเอง ศีลข้อที่ 1 การฆ่าสัตว์ ร้ายแรงที่สุด เพราะทำลายชีวิตโดยตรง และสามารถนำไปสู่อนันตริยกรรม ศีลข้อที่ 2 การลักทรัพย์ ร้ายแรงเพราะทำลายความมั่นคงของสังคม และนำไปสู่ความยากจน ศีลข้อที่ 3 การผิดในกาม ร้ายแรง เพราะเผาผลาญใจและทำลายครอบครัว ศีลข้อที่ 4 การพูดเท็จ ร้ายแรง เพราะทำลายความจริงและความไว้วางใจของโลก และศีลข้อที่ 5 การดื่มสุรา ร้ายแรง เพราะเป็นประตูให้บาปข้ออื่น เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ศีลเป็นรากฐานของสมาธิ สมาธิเป็นรากฐานของปัญญา และปัญญาเป็นทางสู่ความพ้นทุกข์ ดังนั้น การรักษาศีลห้าจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่เป็นการสร้างกรอบป้องกันตนเองจากการตกต่ำ และเป็นการเปิดประตูสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น หากถามว่า ศีลข้อใดร้ายแรงที่สุด คำตอบสุดท้ายคือ ศีลข้อที่ 1 การฆ่าสัตว์ เพราะเป็นการทำลายชีวิตโดยตรง และมีผลนำพาไปสู่อบายภูมิทันที แต่แท้จริงแล้ว ศีลทุกข้อสำคัญหมด เพราะการละเมิดข้อใดข้อหนึ่ง ก็คือการเปิดช่องให้บาปเข้ามา และทำให้ใจเศร้าหมอง ขอฝากข้อคิดปิดท้ายว่า การรักษาศีลห้าไม่ใช่เพียงเพื่อเป็นคนดีในสายตาสังคม แต่เป็นการปกปั้นวิญญาณของเราเองจากความตกต่ำในทุกภพชาติ และเมื่อศีลมั่นคง ใจก็จะมั่นคง และเมื่อใจมั่นคง เส้นทางสู่ความหลุดพ้น ก็จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน